โอ้มาดังไผซอยพ่อได้
อ๋อก็ได้ลูก
มื้อนี้คือออกหลายเลย สบายดี ทักทายสบายดี พี่น้องเมื่อสุขุสุคน ตอนหับเข้าสู่ซ่องน้องคอนสาวลาว แต่ว่ามาอยู่กับบ่าวกุ้งสาวมิงในมื้อนี้ <laughs> น้องคอนเพิ่นติดภารกิจคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นคายเฮียน
สบายดี สวัสดีพี่น้อง สบายดีตอนแรกกำลังล่างเฮ็ดสิแกง อาหารตอนแรกเด้อพี่น้องอาหารบ้านเฮา
อืม เมนูอาหารแลงครับมื้อนี้แกงเห็ด
เฮ็ดละโงก
แกงเห็ดละโงก
เฮ็ดรวม
เด้ไปหาเองได้ตัวนี้นะ หากันมาวังใดเลยอาบน้ำในแล้วก็สิมาแกงมาล้างมาแกงเนี่ยเห็ดละโงกมีเห็ดน้ำผึ้งเห็ดเผาะรวมรวมกัน
เฮ็ดดิน
อืม
รวมหลายอย่าง
มันหาก็ออกพี่น้องมันบ่ทันหลายบ่ได้
ยังบ่หลาย
นี่เห็ดขมตัวนี้หรือว่าเห็ดลิ้นหมาบ้านเอิ้นตัวนี้แต่สิแกงแยกออกตัวนี้
ใส่น้ำเกลืออยู่
ตัวนี้มันมีรสชาติขมๆนิดนึงแต่ก็มีวิธีแก้อยู่เดี๋ยวจังได๋เราจึงมาเฮ็ดตำลังตัวนี้แต่ว่าตัวนี้สิแกงอันนี้ก่อนเนาะ
แม่น
เฮ็ดก็ไปหาเองอยู่โคกอยู่แถวสวนมันเฮาพุ่นแหละตอนไปหาเฮ็ดก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปติดตามเบิ่งทางช่องอันกุ้งเบาลาวเด้อทางพุ่นเฮาถ่ายคลิปตอนไปหาเฮ็ดเฮ็ดแซ่บๆเด้อมื้อนี้เด้อ
โอเค ได้ใส่อันนี้นี่นี่ผักเอาใส่นี่
ผักติ้ว
ปิ้วแล้วก็อันไข่ตูลาว
ผักอีตูลาว
ครบสุดแซ่บแน่นอน
ขาดบ่ได้เด้อคันขาดผักอีตูถือว่าแล้วเลย
แซ่บแน่นอน
อืมแกงเห็ดใส่บ่ยะนาง
บ่บ่ได้ใส่
บ่ใส่เนาะ คันใส่ก็แซ่บคือกันนะ
ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ใบยะนางแล้วแต่คนมัก
แกงแกงแบบธรรมชาติเลย
แม่นแล้วแต่คนมักตัวนั้น
โอเคส่วนอีแม่ก็กะอานนท์ก็พุ่นแหละอยู่หน้าบ้าน <laughs> แล่นไปแล่นมาอยู่ลูกชายก็ได้อยู่นะพอได้กินบ่เห็ดละโงกเห็ดน้ำผึ้ง
บ่เป็นแม่
แล้วก็เห็ดขม
แล้วก็ยาไปลินอยู่ตรงไป
พันเด้อเด้อ โอ้มาดังไฟซอยพ่อได้ พอลูกพอลูกพอน่ะเป็นลม <laughs> อานนท์สบายดีลูกสบายดี
สบายดี
เอ้คนหล่อเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งตัดผมมาใหม่นี่อ่าหล่อเด้อเด้อเด้อพ่อ
ไปพาจะไปตัด
อ่ะ
ไปพานนท์ไปตัด
ไม่เท่า
ไปเท่า
นนท์ยิ้มก่อน เออหล่อดิ <laughs>
ใหญ่แล้ว
เป็นบ่าวแล้วดิ ใช้แต่นั้นแล้วเลย
เดี๋ยวตัวนี้
แต่นั้นแล้วเลย อืม
เดี๋ยวอะไร
อืม
ยังแต่เฮ็ดคมนี่แหละใกล้แล้วล่ะ
ขม เอาไว้แกงสุดท้ายขม
อยากกินเฮ็ด
อันนั้นนี่สิกินเห็ดหยังอันนั้นนี่
เฮ็ดอันนะ
เห็ดหยังเห็ดละโงก
เฮ็ดละโง่
เห็ดเพาะหรือว่าเห็ดน้ำผึ้ง
ละเพิ่ง
กินเห็ดน้ำผึ้งอืมพ่อใส่พ่อกินเห็ดหยัง
มันแซ่บบ่ ละ
แซ่บมันเลย
เก็บเฮ็ดละเพิ่งมากิน
<laughs> กินเห็ดน้ำผึ้งพี่น้อง พ่อได้ใส่พ่อกินเห็ดหยังเห็ดขมบ่พ่อ
ละเพิ่ง
หึ
ละเพิ่ง
เห็ดน้ำผึ้งโอเค
ใจเห็นเห็นมันเพิ่ง
ไปไปเล่นไปฮ้อนไปอยู่หน้าบ้านเด้อมันฮ้อนอยู่นี่ ข้าวสุกแล้วจึงแกงเห็ดเนาะ
แม่น แบบเดียวก็สุกดอก
อ้าว ถ้าข้าวสุกสิพากันมาแกงเห็ดมัน แกงเห็ดสบายดอกล้างแล้วแล้วแป๊บเดียวก็ได้กิน นี่เห็ดก็ล้างแล้วเลย มีแต่นึ่งข้าวแล้วก็พากันมาแกงแป๊บเดียวดอก ใส่ ผักติ้วเด้ใส่ผักติ้วนำเด้ส้มผักติ้วแซ่บเข้ากันขนาดเลย แล้วก็อันนี้เห็ดขมอันนี้สุดท้ายหมู่นี่ฮะ <laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วจึงมาเฮ็ดมันก็ได้ตัวนี้ เห็ดขมนี่ส่วนเห็ดขมนี่จะอ่ามาต้มใส่ใบกระโดนเด้เอามาเลย ใบกระโดนนี่จะเฮ็ดให้เห็ดมันบ่ขมเห็ดบ่ขม จากที่มันขมแล้วเราใส่ใบกระโดนเข้าไปแล้ว ความผาดมันสิไปตัดกันกับอันเห็ดขมแล้วมันจะเฮ็ดให้มันจืด ก็ขมอยู่แต่ขมบ่แห้งจากที่มันขมแห้งก็กลายเป็นจืดๆจางๆไป ก็มีขมน้อยๆพอดีแซ่บ
นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วเราก็สิมาแกงเห็ดต่อพี่น้อง อ่ะ
บ่ได้เฮ็ด อ่าบ่ได้เฮ็ดเผ็ดปานใดเดะ
บ่
เพราะว่า
เอาแบบดีนะ
ลูกชายกินนำเด้เด็กน้อย
ลูกชายเพิ่นว่าอยากกินน้ำ
เด็กน้อยกินนำอืม
ประมาณสองสามเม็ด
แต่ก็เผ็ดเติบ
บ่ว่าบ้านใดเฮา
<laughs> ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดเติบเออเอา
สิได้ใส่น้ำนำเด้
เออ
อันนี้ปาดมันดอกใหญ่โพด <laughs> ก็เลยปาดน้อยๆเวลากินมันจะสบาย
เออปาดน้อยๆกินสบาย พอดี
เอา
หลายเติบนะพอดีแล้วแลง
แรงๆเลย
แกงแบบบ้านๆ คันอยากให้แซ่บกว่านี้นี่ใส่ข้าวเบื่อแล้วก็ใส่อัน
อย่านาง
ยะนาง คล้ายคือแกงหน่อไม้น่ะแซ่บแต่ว่าแบบนี้ก็โอเคแล้วแบบนี้แบบนี้ก็แซ่บคือกันอีแม่เพิ่นมักแบบนี้
กัน
อืมแม่เพิ่นมักแบบนี้พุ่นน่ะแกงแบบธรรมชาติใส่ ส้มผักติ้วเข้าไป
อืมหอมปลาแดก นะ ใส่เลยได้นี่
อืม
เอา
ใส่เลยบ่
ใส่เลย
เอาใส่เลยก็ใส่
สมผักติ้วเรียบร้อย ไปใส่น้ำแล้วก็ข้างเลยแบบนี้อ่า <laughs> เต็มหม้อ นะ บ่ได้ใส่หลายปานใดได้เพราะว่าน้ำเห็ดมันก็ มีอยู่แล้วเด้
แกงหน่อไม้บ่ให้เผ็ด
อืม
แกงเห็ดบ่ให้เค็มเพิ่นว่า
<laughs> แม่นอยู่ เพราะเห็ดนี่มีน้ำหลาย
อืม แล้วก็มันอมน้ำเลยถ้าว่าเค็มนี่โอ้โห
เอาเนาะ
เค็มเลยโอเค
ไป ข้างเลยบ่
พอดีคำเนาะเพื่อได้กิน มันง่ายๆได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ก็ เอ๊ะกดแล้วบัดนี้ คือสิสุกแล้วเนาะ
อืมแม่นเลยสุกแล้ว
อ่ะลองชิมดู คือบ่ชิมตอนนำ
อืมบ่ซิมน้ำก็พอแล้ว อืมแซ่บส้มๆส้มมันผักติ้ว
เป็นไดส้มอยู่บ่ บ่ได้ใส่เติมบ่
บ่ มีแต่ใส่อันนั้น ผักอีตูลาวเนาะ
ใส่ผักอีตูผักนางตู เรียบร้อยบัดนี้ป้าหอมคักขนาด
เรียบร้อย
มา ได้บ่
ได้
ถ้าบ่ได้แล้วบอกข้อย โอเคเรียบร้อย
โอเค
ตั้งแต่ ต้มเห็ดบัดนี้ เนาะ
อันนี้ต้มปลาไว้กินมื้ออื่นบ่
เดี๋ยวคันแล้วไว้ก็กินเลย ทอดไข่
เชียนี่ ทอดไข่ แกงเห็ดแล้วก็ทอดไข่เห็ดแจ่ว
ทอดไข่ให้นนท์นั่น ยามอนนท์กิน
ของน้องอานนท์
ยันกินแกงเห็ดบ่ได้
ทอดไข่ให้บ่กุ้งได้เป็นคนเฮ็ด เป็นเฮ็ดงาม
คือกันนั่นแหละ อะไร
ไข่ไก่บ้านเลย
อืม บ่งามปานใดเด้อ
แม่น
งามมัน เรียบร้อย
โอเค
ของลูกชายตัวนี้
ไป
เพิ่มความอร่อย <laughs> เพิ่มความแซ่บอ่ะโอเคเรียบร้อย อ่ะหิวข้าวอะไรพี่น้องเอ้ยบัดนี้ กินข้าวก่อน ส่วนเห็ดขมนะก็ เอาไว้แกงทีหลังกินข้าวแล้วจึงเฮ็ดตำหลังพุ่นแหละ คนเฒ่าอยากข้าวแล้ว <laughs> คนเฒ่าทางหน้าบ้านเพิ่นอยากข้าวแล้ว อ๋อ เต็มถ้วยเนาะ
ตัก
เห็ดเผาะกับเห็ดเผาะ
ตักใส่ไปเลย
แต่ใช่เห็ดละโงกบ่
ลงห้องมันอันนั้นเด้
เห็ดละโงกไปใช่บ่เห็ดละโงก
มันดอกใหญ่มันเปื่อยเด้
อืมฮะ
เปื่อยแล้ว
มากินข้าวเด้อบัดนี้เด้อกินข้าวแลงนำกัน
อานอนมาแล้ว
อ่าแล้วเลย
มาลงมา
กินข้าวกินข้าว
ไปนำแม่สองเถื่อสาม
สุกแล้ว ว้าวกินข้าว
<coughs>
มามาเอาไว้ลูกโทรศัพท์
แกงเห็ด
มากินข้าวก็แม่
สบายดีพี่น้อง
เห็ดละโงกว่า
สบายดีนะแม่เห็ดละโงก
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเห็ดละโงก
กินแกงเห็ดละโงกอ่อนๆเด้อมาเด้อ
ไปหาอยู่ใกล้ๆกับใกล้ๆสวนนั่นแหละบ่ได้ไกล
มาเด้อ กำลังเป็นไข่เนี่ย
ชิมมึงดูเป็นจังได๋ชิมมึงดู
เป็นแต่แซ่บเนาะ
แต่ว่า สมผลก็
ฮะ
เอา
เป็นไร
ข้าวมัน
สมัครคำแรกที่สมัคร
มามากินข้าวมามาลงมาข้าวมานนท์
มันน่ะเป็นก็มาน่ะ
มาลงมา
มาลงมา
มาจะกินตัวไหนตัวไหนวะ
นี่แม่ไปล้างไปล้างมืออานนท์ล้างมือแล้วบ่อานนท์นี่
ตัวไหนวะ
ล้างแล้วมากินมาเลย
หลังแล้ว
แม่ก็หัวหยองอยู่
จะกินก้อนห่อนะกินข้าวเย็นกัน
มามากินข้าวเด้อ
ข้าวเด้อพี่น้อง
ข้าวน้ำเจ็บท้องพี่น้องเอ้ย
เอาเลย <laughs> เมื่อยแม่ก็เจ็บท้องบ่สบาย
อะไร
นอนมืดมือหัวหยองอยู่
มานอนกินตัวไหนลูกแม่กินวะ
มากินแกงเห็ดน้ำกัน แต่แซ่บเลย
กินวะ
มื้ออื่นยังออกร้านแล้วมื้อ
กินบ้างสิ
หาเขา
กิน อืม
แดดจะได้กินแกงเห็ดโอ้
อืมยังไม่เคยได้เลยเด้อ
แดดอีกมืออื่นมือนี่ป้าออกหลายขนาดนี้
เจ้าเนื้ออะไร คนอื่นก็ได้ใช่ปะ
เอาได้
มีบ่หลาย
เห็ดเพาะ
มันเพาะไปหลาย
อืม กินข้าวนำไหมลูก
อืม
อืมเห็ดเพาะอันนี้เห็ดเพาะ
อืมแซ่บเลย
อืม อันนั้นก็กินคือกันเลย
กินลูกแซ่บเลย
กินบ่ไข่นี่ ไข่กินบ่
อืมแจ่ว กินปลาแดกกันเจ้าฮะ
อืมอืมยังอยู่
ยังเลย
เดี๋ยวจะเอามาให้
บ่แม่นนะ
ยังอยู่ยังอยู่หมดแล้วบ่เนี่ย
อืม เรื่องเลย
แม่จะเอามาให้
อืม
ยังอยู่
ที่กินก็พอ
เอาห้ากะปิกินตัวเดียวนะ เป็นแม่
บ่ได้ถามแม่จะเราซื้อที่ไหน
เราเห็นเอง
นั่นนะ
เห็นเอง
เป็นเนาะ
ถามสูตรแล้วแม่จะไปซื้อแล้วก็ถามสูตรแล้วซื้อ
เอาจุละ
อันนั้นแม่นาง
ปลานิ่นตัวใหญ่ๆไปเฮ็ด
เฮ็ดเองเราไปเองซื้อได้อืม
ว่ามันจึงบ่เข้มปานใดเนาะพอดีแซ่บ
การซื้อน้ำมันแล้วมันจะเข้ม
คือกันกับปลาแดกธรรมดาเนี่ยอืม
เราซื้อปลามาแล้วเราเห็ดอะไรเราเป็นคนกินเหรอ มีท้องเผาไม่ได้กิน
หาก็กินครั้งแรกเด้อเนี่ยเนาะปีนี้
มากินเห็ดเผาะแล้ว
เพาะเนี่ยแก่แน่เนาะ
ไอ้พวกมันคือแสบ
เห็ดละโงกจ้ะ
ไปแล้วโง่โง่
เอาเฮ็ดละโงกให้ลูก
อืมเห็ดละโงกกะ ปลาหนูนี่
แซ่บละเอ้ย
ละโงกเอาจานน้ำใจ งง
แกงเห็ดละโงก อัน แรกของปีนี้เนาะ มันหาก็เริ่มออกเด้
แซ่บเลยกลัวเรากินซีนไป
<laughs>
มาได้นางกินเห็ดละโงก
อืม มาเด้อเจ้าของซ่องกินแกงเห็ดละโงก
มันจะที่นาง
ได้กินแล้วบ่ทางผู้
นางเบิ่งอยู่แล้ว
อืม
อืม
ทางที่ได้กินเลยเด้อนางก็ได้กิน
ถ้าเสียแต่บ่หลายเนาะ
สบายไปเลย
อดเอาหลายแล้วจะฝากให้
อีก สองสาม มื้อเต็มเห็ดละโงกออก
น้องอำนนไปจัดการให้
กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็ มาสานต่อ ต้มเห็ดขมเฮา
อืม
มันก็มีสูตรอยู่ได้พี่น้องต้มเห็ดขมแล้วบ่ให้บ่ให้มันขมหั้นนะ บ่ให้มันขมแห้งปานใดเด้เฮาก็ ใส่อันใบ
ใบผักกระโดน
ผักกระโดนก่อนนี่ให้น้ำพุแห้งๆแล้วก็ทอกลงอ่ะ
ใช่แล้วเนาะ
ใส่เลย เห็ดแบบนี้มันสิเฮ็ดให้อันเห็ดขมเฮามันจืดไป ก็มีรสชาติขมแต่ขมบ่แห้งมันก็จืดไปหลายเติบขมอยู่นิดนึงบัดนี้ก็ มันก็มีหลายวิธีแต่ว่าวิธีนี้ง่ายสุด <laughs> มีแต่ทาให้มันพด โพดกะคักพุ่นละจนเห็ดนี่มันออกสีขาวแล้วก็ถอกน้ำทิ่มแล้วก็เติมน้ำใหม่แล้วก็ค้างอีกให้มันพดอีกแล้วก็ถอกน้ำทิ่มมันถือว่าเรียบร้อยเลยมาจ้ำแจ่วหรือว่าแกงเลยก็ได้ เอาเรียบร้อย
ข้าง
มีแต่ถ้ามันพดแล้วก็ถอกน้ำทิ่มแล้วก็ต้มใหม่
หม้อ
เอา
คลิปนี้ก็จะได้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะขอบคุณขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องน้องคอนสาวลาวเด้อพี่น้อง
ก่อนลากันไปก็
สบายดีเด้อ
ฝากช่องกุ้งบ่าวลาวด้วยเด้อพี่น้องเด้อฝากไปติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อเอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่